สวัสดีทุกท่านด้วยกับผมกังเกมเมอร์นะวันนี้เราอยู่เกม Unturned ไม่มีวันหวนกลับคืน อ่า วันนี้เราก็เล่นคนเดียวอยู่ในโหมด single player นะ โอ้มีปะปะมีปะคามีมี หนึ่ง ก็ตั้งสติแบบ มีประภาคารในตรงนั้นนะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้กระสุน เป็นกระสุนที่ไร้ประโยชน์ผมไม่มีปืนเนี่ยใจปั๊ม ประภาคารก็ต้องมีบ้านสิ ไม่มีนะ ตรงนั้นมีสนามกอล์ฟด้วยฮะ อืม เดินต่อไปเดินต่อไป อ้าว energy หมด วิ่งวิ่ง จะกระโดดอะกระโดดไม่ได้อะยับซ้ายยับขวายับซ้ายยับขวา ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวอยู่บ้าง ชิปนั่นไงผม มึงอย่าเข้ามาหากู กูไม่ชอบมันกูเกลียดที่หน้าซอมบี้เข้าใจไหมอืม โอ้ยตายละ หวังว่าจะมีอาวุธอยู่ในประภาคารนะ ชิบหายแล้วกู เรือหายเลย รู้สึกยิ่งจะรีบเข้าไปมันยิ่งไกลมาเรื่อยๆนะครับ อืม ไม่ต้องสนใจเดินเข้าไป อืม ขึ้นไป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  เฮ้ย อะไรอะ Sleeping bag ได้เซฟละ ทอส ทอสเก็บทอสเอา กระเป๋าเต็ม เอา เฮ้ย มีปืนแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยววางก่อน ควบคุมเมาส์ยากค่ะ อ่ะ เก็บท็อต แล้วเมื่อกี้ไปโง่ตีอยู่นาน เราจะยึดที่นี่เป็นป้อมแล้วกัน อืม อย่ารักษา เฮ้ย เก็บใช้ เก็บไว้ใช้ด้วย แล้วตรงนี้มีอะไรอยู่บ้างเนี่ย ไม่มีเมืองเลยตรงนี้ สวยไงกู แล้วกูจะหาอาวุธที่ใด ที่รู้เมืองอยู่นั้นอะ อยู่ตรงเมืองนั้นอะ จะไปไงเนี่ย ต้องเดินอ้อม มีซอมบี้ไหม จะไหวไหมเนี่ย ปืนมีกระสุนอยู่กี่นัดเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ไปเล่นหมวดฝึกซ้อมมา สงสัยมาติดมาด้วย เชี่ย อืม ตั้งสีไว้ อ่ะเตียงหาย ไง เตียงหาย What the จะตกไหมเนี่ย อย่าตกนะ เชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย ตกตกตก ชิปยังไงกู ใช้สปรินท์ใช้สปรินท์ กระดูกจะหัก ใช้ทำเฟือกก่อน ทำเฟือกก่อน รักษา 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 มีแค่สามอันด้วย หมดละ ชีวิตตูจบละ กระป๋องไม่ทำอะไร ไม่มีอะไรที่มัน จะไหวอะคืนเนี้ย เมื่อกี้ไม่น่ายิงปืนเลยเว้ย วิ่ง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 ไม่ต้องสนใจ เป้าหมายก็คือไปตรงเมือง อย่าเพิ่งใช้ปืนก็กัน ค่อยถึงเมืองอ่ะเดี๋ยวค่อยใช้ปืน อืม ไม่เล่นคนเดียวไงมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่เล่นคนเดียวนะ โหดนานแล้วมั้ง อืม ภาพสั่น ตึกตึกตึก อืม กระสุน เราไม่มีสไนด์ถ้าเกิดเรามีสไนด์ก็ใช้ได้อะ จะไหวไหมเนี่ย จะเดินอ้อมหรือข้ามแม่น้ำศัตรูไป ข้ามแม่น้ำไปก็กัน ว่ายน้ำไป เดี๋ยวขอคันเกาหูก็คันหู คลิปแล้วก็คันตา คลิปนี้คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจี้คันอยู่ข้างในคันหูทีไร เจ็บไข่ทันที เราต้องไปหากระเป๋า เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้านใช่ไหม เดี๋ยวปืนปืนปืน อยู่ในน้ำทำอะไรไม่ได้เลย เร่งสปีดหน่อย หวังบ้านหลังนี้มันคงมีอาหารให้กินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดคลิปจนถึงตอนที่ถึงตรงนั้นก็แล้วกันนะครับ บ้านเจ๊แบบ อันนี้สุดก็มาถึงเป้าหมายนะครับ อืม โอเค โอเค ปีนขึ้นไป ตรงนี้มีของเมื่อกี้เห็น เชี่ยอะไรวะ มาไหม ไม่เอา ไม่อย่ายุ่งกู อย่ามาทะลึ่งกับกู อย่า อย่าทะลึ่งกับกู กูมาถึงฝั่งแล้ว มึงอย่าทำให้กูตาย ตาย โอ้ no แล้วกูก็กลับมาที่เดิม แล้วกูจะกลับไปยังไง เชี่ย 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 มึงเห็นว่ากูเป็นใคร กูไม่ใช่ The Matrix ตอนนี้มีปืน แม็กนัมเนี่ย เชี่ย มาไหม มาไหม ลูกซอง แม็กนัม เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋ง เจ๋ง มีกระสุนกี่นัด สองนัดนี่สี่ อันนี้คืออะไร ช็อกโกแลตบาร์ คิดกัน ถือลูกซองมากันแล้วกัน เชียร์อะไรไง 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 เชียร์ไง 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 เชียร์ เชียร์ ตายแล้ว กากเองอะ ตายบ่อยเกิน อืม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาโชว์กาก แล้วผมเล่นไม่เป็น ผมต้องฝึกหาวิธีเล่นให้มากกว่านี้ก่อน อืม ตรงนั้น เป็นสะพานเหรอ ซอมบี้อ่ะ มีไหม แบบ ภาพในสมองเริ่มกลับมา ตรงนี้ข้าพเจ้าเคยตายรอบหนึ่งก่อนเปิดคลิป มันต้องมีลูกซองตกอยู่แน่นอน ตรงนั้นจะมีค่ายทหารถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมือง กันแล้วกัน ย่องไว้ ย่องไว้ครับ เราคือคนป่าคาซาน จากการแต่งตัวของเรา เราเป็นคนป่า ไม่เสมอไป ปิดไฟกัน อืม ตั้งสติไว้อากิโตะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะ นายก็แค่กำลังสู้อยู่กับซอมบี้ไม่ ไม่กี่ร้อยตัวแค่นั้น แม่งพูดซะให้กำลังใจสัสๆเลยนะครับ เชี่ย มา มาจากไหน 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 เชี่ยเอ้ย กูจะตายอีกแล้ว กูไม่เล่นแม่งละเกมนี้ เล่นไปกูตายเยอะชิบ เสื้อใส่ เชี่ย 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 อืม และคลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้ ใครชอบก็ไลค์ ซับสไครบ์ ตามที่แชร์ครับผม มีอะไรติชมกันได้ไม่ต้องด่า ผมรู้ผมกากจบนะ โอเค